Og ved. To lys på et bord. Tre forløsende ord. Jeg elsker dig. Fire glas fyldt med ungdommens mod. Fem slags smil til dessert. Tre til hver. Blæ.
สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านทุกทุกคนค่ะ มาอีกแล้วจ้าเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับแม่จ๋าพาเพลิน Hello everyone, welcome to my channel แม่จ๋าพาเพลิน วันนี้นะคะแม่จ๋าก็หลังจากเลิกงานนะคะก็ บรรยากาศดีๆแม่จ๋าก็มานั่งนะคะมานั่งอยู่ใน เอ่อเรียกว่า ศูนย์กลางนะคะใน center ของเมืองที่แม่จ๋าอยู่ซึ่ง ก็อยู่ในละแวกที่ทำงานของแม่จ๋านี่เองแหละนะคะก็เป็น center นะคะถ้าเปรียบบ้านเราก็จะประมาณว่าเรียกว่าเออมันมาตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะซึ่งเมืองที่แม่จ๋าอยู่ก็คือเมืองเอ่อคิลาวบนะคะคิลาลบ นะคะประเทศเดนมาร์กซึ่งเป็นเมืองในเซ็นทรัลจัตแลนด์นะคะมีประชากรอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าคนนะคะก็เป็นเมือง เล็กๆนะคะที่ถ้าจะเปรียบไปก็จะประมาณว่าเป็น อำเภอนะคะอำเภอแล้วก็อยู่ในจังหวัดซิกบวกอะไรประมาณนี้เนาะซิกบวกก็คือเป็นจังหวัด เพราะว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเขาใช้ เขาใช้คำศัพท์เขาใช้ การเรียกนะคะไม่เหมือนกับบ้านเราเนาะบ้านเราก็ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะก็เป็นเมืองเคลบที่แม่จ๋าอยู่ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะไม่แออัดไม่วุ่นวายวันนี้พามานั่งตรง ตลาดนะคะเรียกง่ายๆก็คือตลาดก็บรรยากาศสวยๆนะคะเขาก็จัดสวนไว้สวยงามนะคะดอกมงดอกไม้นะวันนี้ก็โชคดีนั่งก็พอดีเจอ เขามีการ มีนักดนตรีนะคะเขาก็ มาบรรเลงบทเพลงนะคะเดิน เดินไปรอบๆเมืองนะคะก็พอดีจังหวะแม่จ๋า มานั่ง ออยู่ในสวนพอดีเนาะ นะคะก็เป็นอะไรที่กรุบกริบกรุบกริบน่ารักน่ารักนะคะก็พยายาม ทาง ทางหน่วยงานก็หน่วยงานรัฐบาลใช่ไหมคะก็พยายามที่จะหาสรรหาอะไรที่มาทำให้ เอ่อ ผู้คนมีความบันเทิงนะคะ เพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยในหน้า ในช่วงหน้าร้อนเนาะ เพราะถ้าอยู่ในช่วงหน้าหนาวก็ค่อนข้างจะเงียบนะคะ ค่อนข้างจะเงียบ คือมันก็ไม่ค่อยจะได้มีโชว์ ไม่ได้เห็นบรรยากาศสวยๆอะไรมากมายในช่วงหน้าหนาว ก็จะอยู่ในบ้านอยู่ในตัวอาคารกันซะมากกว่า ถ้าช่วงซัมเมอร์แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นโอกาสดีที่เราก็จะได้เห็น เอ่อ นู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนพวกเขากำลังจะเดินมุ่งตรงเข้ามาที่ทางแม่จ๋าเนาะ พร้อมกับเพลงหวานๆ <chuckles> เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์นะคะ เหมือนมาร้องให้เป็นการส่วนตัว น่ารัก
To lys på et bord. Tre forløsende ord. Jeg elsker dig. Fire glas fyldt med ungdommens mod. Fem slags smil til dessert. Tre til hver. Blev betalt med, hvor de er.
เอาละค่ะนะคะ ก็พอกรุบกริบกรุบกริบเนาะนะคะ ก็เป็น คลิปเล็กๆ คลิปสั้นๆ น่ารักน่ารักนะคะ บรรยากาศน่ารัก บทเพลงเพราะๆนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็พอได้ เอ่อ มีอะไรมาพูดมาคุยมาทักทายกันเนาะนะคะ ยังไงแม่จ๋าก็ ขอขอบคุณนะคะ ในทุกๆคลิปก็ต้องขอบคุณนะคะ เพราะว่า ไม่มี ก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนที่จะมาพูดมากกว่าคำว่าขอบคุณนะคะ สำหรับทุกๆการรับชมนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณมากมายสำหรับทุกไลค์นะคะ ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาเพิ่มเติมเสริมกำลังใจให้แม่จ๋านะคะ ก็หวังว่านะคะเราก็จะได้มาพบกันอีกต่อไปเรื่อยๆ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ขอให้ทุกท่านทุกคนในวันนี้ที่เข้ามารับชมแม่จ๋ามีความสุขทุกท่านทุกคนค่ะ คลิปนี้แม่จ๋า ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย